สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับอยู่ที่หลวงพ่อพระศรีเมืองเงินนะครับอยู่ที่วัดต้นสนอำเภอเมืองครับจังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะครับพี่วุฒิพาทุกคนครับมาจารึกแสวงบุญครับที่อ่างทองกันนะครับพระองค์นี้ครับเป็นพระองค์ใหญ่โตโมโหลานเลยครับอยู่ที่กลางแจ้งนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในวิหารครับของขององค์หลวงพ่อพระศรีเมืองทองครับแล้วก็แวะกราบขอพรก่อนครับกราบกราบขอพรจากองค์พระศรีเมืองเงินครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับจะมีพระเวสสุวรรณอยู่ที่ด้านนอกนี่ครับสององค์นะครับกราบขอพรตามอัธยาศัยครับก่อนที่เราจะเข้าไปในวิหารของหลวงพ่อพระศรีเมืองทองครับเป็นพระโลหะครับเป็นพระโลหะทำด้วยจากทองเหลืององค์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับนี่คือบรรยากาศภายนอกครับท้องฟ้าวันนี้ก็เป็นใจเหลือเกินแสงสว่างแสงสว่างสดใส แสงดีมากท้องฟ้าสีฟ้าสวยจริงๆครับเหมาะในการถ่ายทำมากๆเลยครับอันนี้คู่ครับแล้วก็พี่วุฒิก็จะพาเข้าไปครับในวิหารครับองค์สมเด็จพระพุทธนวโลกะตะธรรมบดีครับหรือว่าหลวงพ่อพระศรีเมืองทองนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับประดิษฐานโดดเด่นครับอยู่ในพระวิหารเหลืองอร่ามสดใสครับเมื่อเราลอดประตูวิหารเข้าเข้าไปนะครับเราก็จะมองเห็นครับพระครับพระสีทององค์ใหญ่ครับปางเหมือนอย่างพระพุทธชินราชครับองค์ใหญ่มากๆครับสีทองอร่ามตาครับเป็นที่ตื่นตาตื่นตื่นใจครับขณะที่เราเดินเข้าไปครับเห็นไหมครับสวยมากครับใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยครับบางคนก็เรียกว่าหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อใหญ่ก็ได้ครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อพระศรีเมืองทองนะครับสายมูไม่ควรพลาดครับมาในวิหารแห่งนี้นะครับมาที่เดียวจบหมดเลยครับจบหมดทุกแห่งครับมากราบขอพรครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับใครต้องการขอโชคลาภก็มามา หยิบนะครับเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ปิงลูกปิงปองอ่ะลูกปิงปองก็มีเบอร์ครับมีคนไหนที่ความรักรักคุดอกหักครับมาปิดทองขององค์หลวงพ่อพระศรีเมืองทองได้นะครับจะได้มีความสุขกันนะครับนี่คือสมเด็จพระศรีเมืองทองครับองค์ใหญ่มากๆเลยครับขึ้นไปด้านบนได้นะครับวันนี้พี่วุฒิมาวันธรรมดาก็เหมือนอย่างว่าแทบจะเหมารอบเลยครับเหมาทั้งวิหารเลยนะครับคนว่างๆสบายๆครับไม่ค่อยมีคนมารบกวนครับอันนี้คือบรรยากาศครับเข้ามาถวายสังฆทานก็ได้ครับหรือมาทำบุญ มา ใส่ตะเกียงเนี่ย หยอดน้ำมันตะเกียงครับหรือมาปิดทองขององค์หัวใจสมเด็จพระศรีเมืองทองได้นะครับอันนี้คือเนี่ยบรรยากาศครับทำให้ความรักสมหวังครับมีความสุขนะครับทำอะไรก็สมหวังนะครับหัวใจคนเป็นโรคหัวใจครับก็มาปิดทองครับก็จะหัวใจก็จะดีครับนี่คือความเชื่อนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในวิหารครับองค์หลวงพ่อครับพระศรีเมืองทองครับเป็นพระปางมารวิชัยครับคล้ายๆกับหลวงเอ่อพระพุทธชินราชครับเห็นไหมเขาเขาเขามีด้านข้างเขาจะมีด้านข้างเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยเป็นสวยๆพุ่มอีกทีแต่จริงๆเป็นพระปางมารวิชัยนะครับบรรยากาศขึ้นไปด้านบนได้นะครับเข้ามากราบขอพรครับมาสะเดาะเคราะห์ครับมาหลอด มาใส่น้ำมันตะเกียงครับมากราบขอพรกันเลยอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่อ่างทองครับวัดต้นสนนะครับผม